หลายคนถามค่ะว่าอาจารย์ขึ้นเวทีแล้วอะลืมบทพูดไม่ออกจำไม่ได้ทำยังไงดี เคยเป็นมาหมดแล้วค่ะที่ว่าเนี่ยค่ะ ซึ่งมันก็มักจะมาจากความตื่นเต้น ความเกรงของเราเนี่ยแหละค่ะ อาจารย์หวานมีวิธีแก้ปัญหานี้มาให้ฟังนะคะ เทคนิคที่หนึ่งค่ะ ถ้ากลัวลืมบทเริ่มต้นไม่ได้ วิธีแก้ง่าย ๆ ค่ะ ให้จดสัก สาม ประโยคแรกที่ต้องพูดอะใส่ในกระดาษแผ่นเล็ก ๆ แล้วก็พับใส่กระเป๋าไว้เลย มันก็จะทำให้เราอะรู้สึกเกรงน้อยลงนึกออกไหมคะ และถ้าเกิดว่าเราจำไม่ได้เนี่ยก่อนจะขึ้นนิดนึงเนี่ยเราก็แค่หยิบขึ้นมาอ่าน ความมั่นใจเราก็จะมากขึ้น ความกังวลใจมันก็จะน้อยลง แล้วยังไงเราก็เริ่มต้นได้แน่ๆ เพราะว่ามันอยู่ในกระดาษ เทคนิคที่ สอง ถ้าเกิดว่าเนื้อหามันค่อนข้างเยอะอ่ะ ยิ่งเห็นคนเยอะยิ่งเกรงไปใหญ่เลย มันก็จะจำไม่ได้ใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไปต่อไม่ได้จะทำยังไงดี ให้คุณจดเป็นหัวข้อ อย่าทำเป็นสคริปต์แผ่นยาวๆเป็น เอ สี่ แบบนี้นะคะ ไม่ work ค่ะ มันจะทำให้คุณยิ่งลนเปล่าๆว่าไม่รู้พูดไปหรือยังพูดถึงไหนแล้ว เวลาที่เราซ้อมให้ซ้อมจากไอ้สคริปต์ที่มันเป็นหัวข้อแบบนี้แล้วเราก็จะจำได้ว่า หนึ่ง อะไร สอง อะไร สาม อะไรใช่ไหมคะ โอกาสที่เราจะจำได้มันก็มากขึ้น แล้วถ้าเกิดว่าถึงเวลาจริง มันยังลืมอีก เราก็แค่หยิบกระดาษแผ่นเล็กๆเนี่ยค่ะที่เราเขียนเฉพาะหัวข้อเนี่ยหยิบขึ้นมาดู และถ้าเกิดว่ามีสไลด์มันก็จะยิ่งง่าย เพราะเราจะรู้ว่าสไลด์นี้ Key Message คืออะไร หนึ่ง สไลด์คือ หนึ่ง Key Message ค่ะ เทคนิคที่ สาม คือการซ้อมให้เหมือนจริงค่ะ หลายครั้งค่ะ การที่เราลืมบท วิธีการก็คือเวลาซ้อมค่ะ ต้องทำให้ซ้อมเหมือนจริงมากที่สุด เอาเสื้อตัวที่จะใส่ในวันนั้นมาลองใส่ จินตนาการเสมือนนึงว่าฉันกำลังอยู่บนเวที ถ้าเราซ้อมเหมือนจริง ถึงเวลาเราจะตื่นเต้นน้อยลงค่ะ เทคนิคที่ สี่ แทนที่จะจำเป็นตัวหนังสือให้จำเป็นภาพแทนค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือเรียงเป็นแนวนอนค่ะ เราก็จะเห็นเป็นภาพหัวข้อที่ หนึ่ง เป็นเรื่องนี้ หัวข้อที่ สอง เป็นเรื่องนี้ หัวข้อที่ สาม เป็นเรื่องนี้ และเทคนิคที่ ห้า นะคะ ต่อให้ลืมค่ะ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเราลืม เพราะฉะนั้นไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตกใจ อุ้ยลืมค่ะ ไม่ต้องพูด ให้เตรียมประโยคเชื่อมไปเลย เช่น และประเด็นที่จะพูดต่อไปก็คือ และอีกประเด็นหนึ่งที่สำคัญก็คือ มันคือประโยคเชื่อมค่ะ ที่ทำให้เราไปต่อได้ ถ้าเกิดลืมจริง ๆ ไม่มีใครรู้ ข้ามไปเลยก็ได้ แล้วถ้าเกิดมานึกได้ตอนหลัง และอีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะย้ำก็คือ นี่ก็คือสิ่งที่เราลืมพูดแล้วเอามาพูดใหม่นึกออกไหมคะ และนี่ก็คือ ห้า เทคนิคแก้ไขการกลัวลืมบทพูดค่ะ อาจารย์หวานขอกระซิบนะคะ อย่าลืมซ้อมเยอะๆนะคะ ซ้อม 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 และซ้อมค่ะ